ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับเช่นเดิมครับแบงค์นิรันดร์หนึ่งหนึ่งห้าพาเพลินนะพี่น้องนะ เอ่อ นี่ก็อยู่กับคุณปู่อีกแล้วครับ อยู่กับงานเคลียริ่งครับ งานเคลียริ่ง ก็ ทำการเคลียริ่ง ก็ระยะก็ไกลพอสมควรครับก็ เคลียริ่งก็จะวางแนวครับอ่าก็จะวางท่ออีกทีหนึ่งนะ มาดูความแรงครับ ดูว่าจะไปถึงไหนนะพี่น้องนะ นี่ครับก็ หลังจากที่กลับบ้านเนาะก็ ไปกระทำการซ่อมบำรุงครับ ก็บุ้งกีตอนนี้ก็ไม่สั่นคลอนแล้วครับ แน่นแล้วนะพี่น้องนะ อู้มีรถมาครับ อันตรายครับ อยู่ข้างทางเลยครับ หลังจากซ่อมเสร็จก็หาเงินกันต่อครับ หาเงินกันต่อ ทำการเคลียริ่งก็ไม่กี่วันก็น่าจะเสร็จนะพี่น้องนะ นี่ครับบุ้งกีลูกใหม่เลยครับ ได้บุ้งกีลูกใหม่เลย อืม <coughs> ก็ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ถ่ายทำคลิปต่อๆไปครับ หากไม่มันก็ต้องขออภัยด้วยครับ วันนี้ผมก็มีรถประจำตำแหน่งครับ <laughs> ขี่ไปขี่มาแถวนี้แหละครับ เคลียร์ริ่ง ก็ทำการเคลียร์ริ่งนะพี่น้องนะเดี๋ยวเอ่อน่าจะ ประมาณ กิโลกว่าๆครับ โลกว่าๆ ก็ไม่แน่ใจว่า เคลียร์ริ่งประมาณกี่วันนะครับ น่าจะไม่เกินสามวันครับ ดูแล้วก็ ไม่ค่อยนานนะครับ ตอนนี้ก็รอครับรอท่อครับ ช้าๆครับแต่ได้ทั้งวันนะพี่น้องนะ ช้าๆได้ฟ้าเริ่มงามครับ ไปนู่นเลย ตัวนู้นก็จะเป็นคันโกเบนะครับโกเบคันเล็ก ก็ ยังไม่ชนกันครับก็ ทำหันหน้าเข้าหากันครับ จากนี้ก็อีกอีกนิดนึงครับเจอกันแล้วครับไม่รู้ว่าวันนี้จะชนกันหรือเปล่านะพี่น้องนะ โอ้ แท็กก็ ดูทรงแล้ว โอ้ ตอนเย็นก็น่าจะได้เติมลมนะเติมลมแท็กแมคโครครับ <laughs> สงสัยสงสัยยางรั่วครับ อืมแน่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  อืม ก็ เสด็จกิ่งไม้เอ่อ นี่หักกิ่งไม้ครับ อันไหนที่ขวางก็หักได้ก็หักเลยครับ อุ่นนะฟาดตก แถวนี้ก็อันตรายครับยืนใกล้ไม่ค่อยได้นะพี่น้องนะเพราะว่า สัตว์มีพิษเยอะครับ เมื่อกี้ก็เจอตะเข็บไปสองตัวนะพี่น้องนะ วิ่งหนีแทบไม่ทันครับ หล่นหิมตันเหมือนกันนะเนาะ นะครับ ทำการเคลียร์ไปครับ โอ้ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันไอ้โกเบกันนะครับก็ตอนนี้ที่มาถ่ายคุณปู่ก่อนคือว่า คันเล็กเนาะที่ว่าพูดถึง แอร์มัน error ครับ ตอนนี้ให้เขาทำงานไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูว่ามันจะ error หรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็มาชมคุณปู่กันก่อนครับ นี่ ต้อง ทำเก็บเรียบมาเลยนะครับ เพราะว่า จะกระทำการต่อไปมันจะได้ง่ายๆนะครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าทำไมคุณปู่ถึง โอ้ ปั๊มคุณปู่ก็น่าจะเริ่มอ่อนแล้วหรือเปล่าครับ เริ่มมีเสียงร้องนะพี่น้อง แต่ว่าแรงไม่ตกนะครับ ก็ถ้าบรรยากาศแบบนี้ก็เครื่องได้นิ่งแล้วครับ ก็จะนิ่งมาแล้วนะครับ นิ่งไปแล้ว ไม่มีตกครับ แรงไม่มีตก แต่จะมีปัญหาคือช่วงเช้าๆครับ ก็จะมีอาการโหลดนิดนึงครับ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาแล้วครับ เราก็จะไปอยู่มุมไกลๆกันหน่อยครับ ถ้าภาพสั่นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะพี่น้องนะ เพราะว่ากล้องไม่มี เอ่อ อะไรนะ <laughs> เขาเรียก กันสั่นเนาะพี่น้องเนาะ ไม้กันสั่นก็ไม่มี งบน้อยครับ งบน้อย แต่อยากถ่ายให้ ทุกท่านทุกคน ได้ รับชมกันนะครับ โอ้ อะไรครับ เล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับ โอ้ แม่ หัวหน้าครับ หัวหน้า ก็ อ๋อ สงสัยจะไปดู เอ่อ ที่ทำห้องน้ำนะครับ ทำห้องน้ำที่พักนะครับ จุดพักนะพี่น้องนะ แน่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  โอ้โห แรงครับ มาชมความแรงของคุณปู่ฮะ นี่แหละครับ ถ้าแบบนี้นี่คนขับไม่บ่นแล้วครับ <laughs> แอร์เย็นนะครับ ช่วงก่อนนี่ได้แต่บ่นผมครับ ว่าทำไมไม่มาเปลี่ยนอะไรอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อากาศมันร้อนครับ ที่นี่อากาศร้อนจริงๆอ่ะ อืม อืม นี่ครับ ต้นนี้ น่าจะได้เอาออกครับ เจ้าของที่น่าจะมาชี้ครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ